ที่สุดฝนกระตกลงมาแล้วทุกคนโอนี่ฮอนอบเอ้าป้าหัว้าห้องฟ้าเหลือมบางกีน่สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิู้ฟูสู้ฝนสบายดีตอนเดอ้อเนาะตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงกลางคืนทุกคนสิบโมงเนี่ยคือสี่ทุ่มแล้วเนาะฝนตก ก้อนสีโต๊หนาะฝ้าห้องฝ้าแตกต่นตอโตกงงามอยู่อยากให้ต๊กแห้งๆเด้ต้นไม้ใบหญ้าอย่างที่ได้ปักกุ่มสุมเย็ดเมื่อนี่ขามานอนบ้านกงกะะวันผะแหละกกำลังย่อยไฟคาจโจกๆเลย้าแร่งกับมันโบมีบอนไว้เดี๋ยจอดตากบนเลยค่ะเอาเขามาหนีผัดลังคา ก็เลยจอดไว้หัเนานะแกสซีโต๊กแห้งซำมไดดอกเนาะจุดบังไฟขอฝ่าขอฝนแล้วก็โต๊กลงมาจบดีอากาศเย็นเลยเย็นเหนียวเหนียว แต่ว่าพนย่มนี่คือสีอบอลลินตีนอคันลิ้นนี่บืออ้นเศร้าเบิดบางเลยเนาะเตรียมค้องไว้เต็มกระตาเต็มตู้หาบึงตอนเศร้าน่ะจะเศร้าแหละทุกคนบ้านทวนฝนตโต๊ะเด้อเนาะควว่า,าแหางแรงเสือพนสิต๊เธอหนึ่งดีใจแห้งบังยังคัก มือนีนอนฟังเสียงฝนแล้วอ้าวเบิดคิดๆกาแฟน้าอ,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 อ้อยด้น้อนะ้อยด้วในรถตอนนี้ก็คือทุกคนหลังจากไล่สมอง่านไปก็คือแจ้งเนาะฝนตกผ่านไปแล้วก็เซาแล้วเฮาก็คือ ตื่นตีสี่หองปูพากันลูกไม่ให่ห่านะ่ะเพิ่นตั้งไว้แต่จะสามโมงกลัวว่นจกศูนย์แห้งขนาดเลยสามโมงสิบสี่โมงสิบสี่สิบห้ายังมีคนลูกสิตั้งไวทำไมเนี่ยอยากนอนแห้งขนาดไม่เหลาคนตั้งหอบปม๊บอ,อันนี้เครื่องเตรียมไปลงตลาดเลยทุกคนตอนนี้เป็นเวลาสี่โมง 4, 5, สี่สิบห้าสิบกลัวแล้วปะปะเดี๋ยวมาใช่นะบบมันมีฐานห้องแล้วเอาแล้ว ขี่ข่งข่งเถึอขั้นขี่น้ำลังน้ำผู้ไปก่อนแล้วมันบเหินหูมันบบเหี้ยดอกมาหอดตลาดละเด้อทุกคนหาดในตลาดมีอยู่สามหาดซาติมมาก่อนได้นี่หาดเขาเขาขายเขาเมื่อเขากะบบอก พ่อไม well <t ell Rad io> <ric> ่อยู่ก็เลยไปได้มามนหออกดีในบนอันผูกดีงรางวัลบั้นอ่างีคุ้นอ้ตลดแรงเข้าหนมากกั่เดยค่ะอีกหบ่

เง um <Sen> no oh ินเงินตีน่อกูแตล้างซื่อๆเงินตีน่องมึงแท้เดี๋ยวนี้ใช้เงินตีน่องแล้วมีห้องสีบ่อันนี้ข้าวอนเออถ่าเอันนี้ข้าวกระแว่เนาะเขึ้นมาเัาก็ไป่วงกันอันแดงแดงนะอันข้าวมันแหย่เนี่ยแท่ห์เลยนไว้ในแบบนี้แต่ที่ไร

yakobai doga wanyegobeya อกาก็มักเล่นล้ว่าไอหน,นี้ได้ด้ย ครูว่าวง่ายนะคัวเเรามัชยาได้กอ,อมูครูมากเห็นด้อิเหตุแม่ไหนใคเจะเอาปากซองแอ,อ่เรเอาปักซองไม่ได้คนที่ไปจังงออันนี้จ้างงานํามาไปขยาเทนจังไก่หัวนะวอะม่ได้แล้วม่เดาพาเข่าไอยาคูกันเอยแล้ววะแต่ก็มาน,นั่ีดุิเห็ุแม่ไดนเน,นาะตื่นมาะหละก่ขึ้นเมืแต่หน้ามาคางหัวเข่าไว้ แ่งปล่นไว้ีบอกว่าชายถ้านวไว้็บอกว่ม่ข้าเไว้ด้กเรก็เหยียบออกปักช่อเหมือนไปซื้อสินักอ่าสาวนที้าหาพอดีชาวมาหลักะขาวกระุกกแปงสักหมกับมนไล่มือไลเ้นขาปุ้นนะกรติดกะเลือกับละลายดอกไม้หนึ่งก็พอดี เฮ็าน้ำกระปุ้นนะสามรอบอันที่สุดสนะเดต่อั่เดี๋ยว่ใช่เดี๋ยวพ่อนเดี๋ยว่อขาอ่ะนั่งันหนากับานเรา่วงาบากับแั่งพว้าาเฮ็มอนเท่าอ่ะเองก็มากเลยเขาหยากเ็ดเทต่อตเข้าไปอันแรกสาวก้อนกัะปุ่นกแม่อแรกมาเพิ่มัดร้านยู่มาแต่สบร่จยผัด มอาน้นมาเมื่อแรกเ็ดแ่เ็จะเมินดูเ็อยู่วเา่้ากัเห็ด,าาดน้นมันแนวโบอ่อดเห็ดมอือมืออื่นมามันบูดผสมเห็ดได้ไดมอมีแรงามถองมือนี่ะคนมาือนะบ่มีคนมาขายแล้วมันจังได้ขายคนสื่อไหมก็มา มาสองคนแ่กรม่โตไปแวเนาะใหญ่เนาะได้ช่งนึงนะคะที่โตเต็มไปเมันมามีไปแต่ว่าเป็นเรงไม่สนหน่อระดยวชไม่ประเดีเหุไม่แต่ี่มันกได้ ไฟกันแล้วงงนะหิวกับมีทัดไขด่ดีสือเลยจ้าผมเสิร์ฟข,ขนมชิมบ้างกินไม่เต็มต้องกินกินแล้วจะติดใจใครกินตะปี <c oughs> ทานบ่ใส่อีกบก่ เราทานก็นยังนีแหละจ้าเจ่ง罗 กลางแล้วล่ะกันวแล้วยันบุได้ขายบุดได้ขายยังก็ไม่ขายล้วซื้อกันเองเนาะตอนกลางนะจก็กสิมีคนมาโลหรือบอกว่า,าออันกลางแล้วก็ไม่ข้านี่เรียบไปฮัลโหลนะเดชหันข้าเจ้ากำลังมาสองหันนี่อันนี้ขายไข่สามสี่หกเจ็ดหนันแล้วทุกคนถูก แจ้งหูแจ้งตาแล้วโอเคจ้าไปหาปิ่งทาลูกค่าก่อนเด้อน้องลิดนี่ก็คือสีเดล่าแล้วขอบใจวุ่นซุ่มุคนที่ติดตามและก็เป็นกําลังใจให้สวันเด้อพี่น้องนาอรอรุ่นเด้อว,ว่าเขาสีได้ขายโบมือนี่หาพากันมาสองเอ้น้องจ้าเม่บโไดมานำเนาะไปเก่านํามาสามแม่ลูก แน่บโบมาเขาก็มาคือกล่าวนั่นและเพราะว่าเขาหาเงินไปแล้วจ้าพอกันอีพี่นะบ๊ายบาย